พิธีหักนก เป็นการกำราบหรือเป็นการเหมือนที่ว่าเป็นการผูกคนรักสามีของเราให้อยู่ในโอวาทก็เปรียบคล้ายๆเหมือนวิชาสาลิกาหลงรัง ที่ว่าสักคารังสั่งให้ตายคารู เป็นการกำราบชาตรีไม่ให้ไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงอื่น ให้มีเพศสัมพันธ์อยู่กับภรรยาของตน หากได้ว่ามีเพศสัมพันธ์กับภรรยาของตน อวัยวะจะใช้ได้เป็นปกติ มีเพศมีกามารมณ์มีความรู้สึกนึกคิด มีความเร่าร้อน เหมือนที่ว่าตอนจีบตอนรักกันใหม่ๆ แต่หากว่าไปติดพันหญิงสาวอื่น นอกเหนือจากภรรยาของตนเอง จะเป็นการไม่ให้มีอารมณ์หรือไม่ก็ว่านกเขาหรือว่าอวัยวะเพศไม่สามารถใช้งานได้ปกติ มันจะเป็นการหมดอารมณ์หรือว่ามีเหตุให้ต้องแหนงหน่ายเบื่อหน้ากับผู้หญิงใหม่ เป็นการตักเตือนเตือนสติกำราบชายชาตรี ผู้ชายไม่ว่าจะเก่งกาจขนาดไหน ถ้าหากว่าอวัยวะเพศไม่สามารถใช้ได้ก็ไม่ใช่ชายชาตรี เป็นการกำราบเตือนสติ ให้ผู้ชายระลึกถึงให้รู้ว่าตอนที่ว่ารักกันชอบกันก่อร่างสร้างตัวสร้างเนื้อสร้างตัวกันมาฝ่าฟันบุกบันกันมาค้าขายนู่นนี่นั่นทำกิจการกว่าจะยืนอยู่ถึงจุดนี้ได้ เมื่อที่ว่ามั่งมีนู่นนี่นั่นแล้วไปหลงระเริงกับสิ่งอื่น นอกเหนือจากสิ่งที่ว่าร่วมเรียงเคียงบ่ากันมา ไม่ให้มีการหลงระเริงเรื่องนั้น หากว่าหลงระเริงเรื่องนั้นได้ก็จะทำให้บานปลาย บ้านแตกสลายขาดนู่นนี่นั่นต่างๆนานาเขาเรียกว่าเป็นการกำราบชายชาตรี